ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่องPYB Finland Channel คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมเมื่อนี้นะครับผมกะรับบทนะครับผมเป็นพี่เลี้ยงนะครับผมพาน้องของแพรวพราวนะครับผมไปหาคุณหมอนะครับผมเพราะว่าน้องไม่สบายนะครับผมน้องของแฟนเราไม่สบาย เราก็ต้องเป็นพี่ชายที่แสนดีพาน้องไปหาหมอนะครับผมที่อำเภอวันนี้คุณพี่ก็ขับรถเองนะครับผมพาน้องไปหาหมอนะจ๊ะโอเคเราไปกันเลยน้องเคสไม่สบายนะวันนี้ถ้ามันขับเนี่ย มื่อนี้อาการเป็นไงมื่อนี้ มื่อนี้เป็นอะไรถึงจะไปหาหมอ
ไอจ้ะปวดหัว
ไอ ปวดหัวมีไข้ไหม เป็นโควิดป่ะนี่ ไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่แต่บ้านนะครับผมน่าจะอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่ำน้องเป็นโควิดหรือเปล่า เอา เปิดรถไหมตุ้ย เออ
30วิ
อะไรนะ
30วิมันล็อกเอง
บอแมนขันเธอมือขันเธอเอามือกับกุญแจไปจับรถมันจะล็อก
โอ้
ก็จะพาน้องไปหาหมอนะครับวันนี้รับบทเป็นคุณพี่และคุณพ่อ โอ้ย
ผมจำให้ปะ
ตอนนี้จะโมงเลยวะ4 โมงแรง
4:15
4:15นะครับ ไปคลินิกไหนน้องเคสนาลงบ่ หูจักอยู่บ่บ่หูดูบ่หูจัก
คุณตะวันอยู่หลังไหม
เออเดี๋ยวพี่พาไป ตอนนั้นคลินิกนี้ผู้ยาฟินแลนด์เคยไปบ่อยอยู่ตอนนั้นฉันไปผ่าตัด ซีนยกข้อ
โอ้ผมจำได้อยู่
ที่ทำไมน้องฉันบอก
อันเมื่อนขี้นี้กันที่โจไปซื้อยานวะ
เออนั่นแหละยูอันยูเทิร์นแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะ
ครับ
โอเคเราก็จะเดินทางนะครับผมพาน้องเคสไปหาหมอนะจ้าวันนี้ <laughs> น้องก็เป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นคนไม่ค่อยปากไม่ค่อยเว้านะเออแต่ว่าน้องก็ขยันทำงานบ้านเรียบร้อยทำอาหารแซ่บกับแพรวๆอยู่เนี่ย <laughs> เฮ็ดแนวกินของหวานนู่นนี่นั่นนะครับผมน้องเป็นคนมาเฮ็ดแนวกิน คลินิกนะครับผมกับสีห้างจากบ้านเฮาประมาณ จักโลอ่ะ20โล
กลัวปะ
20โล ตอนนี้น้องเคสก็ปิดเทอมใช่ไหม
นี่นะคะ
ฮะ
ปิดแล้ว
เปิดตอนไหน
กูยังบอก
กูไม่บอกอ๋
โควิดช่วงโควิด
อตอนนี้ปิดอะไรเขาเอิญมันเป็นปีสงกรานต์ป่ะ เออปิดอย่างนึง
ปิดเทอมมันเทอมที่สองใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ช่วงสงกรานต์
น้องเคสนี่บางคนก็ถามว่าเป็นลูกของใครเป็นลูกของพี่เจียวหรือเป็นลูกของใครน้องเคสนี่ก็จะเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องของแพรวพราวเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องของแพรวพราวครับผมก็ได้มาอยู่กับบ้านแพรวพราวนะครับผมก็เลยมาใหญ่โตแม่เทียบกับเลี้ยงเพิ่นใหญ่มากก็เลยมาอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นแม่นลูกบ่แม่นลูกของพี่เจียวเด้อบางคนคิดว่าเป็นลูกของพี่เจียวจังซี่นะหรือว่าเป็นไผจังซี่นะบางคนก็ถามเนาะเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องแพรวพราวนะครับผม ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ เออน้องก็ อยู่มอใดเหรอเขียด
เป็นม.4จ้ะ
คือม.4แล้วบ่นี่ปื้อเป็นสาวแล้วมีวาวไป แฟนไม่มีนะครับผมแฟนยังบ่มี น้องบอกว่า แต่ว่าคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะสมัยตะกี้คือหาจากความนี่แหละมีคนถามว่ามีแฟนหรือยังกับบ่มีดอก แต่ว่าในใจกับมักบ่าวมักสาวเปลี่ยนแล้วพี่น้องธรรมดาของวัยรุ่นเนาะ <laughs> อันร้านอัน แพ้วๆนี่ก็เหมือนสักเป็นหลานเนาะแต่ว่าก็เป็นน้องได้สิแหละเป็นน้องได้บานาน่าตอน เป็นน้องได้ก็ห่างจากผู้ใหญ่บ้าน PYB Finland ไม่กี่ปีเคลียร์เท่าไหร่10 17บ่16 16 17 18 19 20ห่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แค่4 ปีเองนะครับผม คิดดู หลานเนาะ <coughs> หลานแพ้วๆ ห่างจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แค่4 ปี วันนี้คุณพ่อก็รับบทเป็นคนขับรถ ให้คุณหญิงนางแล้วก็คุณชาย คุณชายไงแฟนคลับคอมเมนต์มาดึงมือบั่มอยู่อันในคิวขับรถ
ฮะ อันนี้ขับรถนี่
เขาบอกให้เธอหาขับรถ
คือเรียวไว้วะ
มาใส่บอลขับรถยังไงนี่มันบาปเด้อ
บ่ได้ใส่มานำ
มันจะบาปนะเธอ
เดี๋ยวสิขับอยู่
ฮะ
เดี๋ยวสิขับอยู่
มันเคยขับอยู่พี่น้องตีโค้งนึกว่าอันขี่รถ10 ล้อกับรถไฟกันยังวะ
ก็เจ้าหัวว่าแต่ในคลิป
เตี้ย
ก็เจ้าคอมเมนต์
เขาว่างเลย
ก็เจ้าว่าโอ้หัวก็เจ็บท้องเอง
หัวเรื่องอย่างตีโค้งหรอบ่
อัน อิหยังบอกตลกตลกอิหยังขับรถ
โอ้มีแต่ใช้หนังนะบอกฮะนะ อีติว่าตลกบ่เปลี่ยนดอก มีแต่สวัสดีครับพี่น้องอย่าลืมติดตามผมเด้องานนี้นะครับผมอย่าลืมอุดหนุนกาแฟนะครับ กาแฟเบิดไปหนูไก่เบิดไป มื้อนี้ฉันไปส่งกาแฟสนานไว้ด้วยหนู
จะไปส่งใจโอ้อันเห็นลงภาพ
เอาอัน บาวหน้าไปลงดิไปส่งให้
3,000กล่อง
ของมันปังเนาะ
สิเบิดเหรอล็อตที่สาม
ของเธอน่ะ
บ่ไอ้ของเฮาตั้งเบิด
จะเบิดอีกแล้วไม่ว่าจะเบิดอีกแล้วล่าสุด
สิบ่ได้สั่งมาใหม่บ่
ฮะ
สิบ่ได้สั่งมาใหม่บ่
เขาจะได้สร้างอะไรล่ะเนี่ยเตรียมออเดอร์แล้ว ไม่แน่นะแบบสิ้นเดือนอาจจะมีจัดโปรโมชั่นดีๆอะไรเงี้ยเนาะ
รอติดตามเอาเด้อครับผม
รอติดตาม
คนตามหลายๆโปรโมชั่น
แพ้วไปใส่แพ้วพาวไปไหนแพ้วพาวอยู่บ้านนาริตะนอนนะฮะผมก็เลยพอดีคุณพ่อได้ออกมา อำเภอด้วยก็เลยเพิ่นบอกว่าพาน้องไป ห้าล้านนั่นไป อันน้องเคสเนี่ยจะเอิญอาแพ้วมาอย่างก็อาแพ้วบ่ อาแพ้วบ่ เอิญอาแพ้วแต่ว่าเอิญพยายามที่ว่าเอิญไอวิก <laughs> งงมากก็อายุมันก็ไม่ต้องมาเรียกอานะเพราะว่าไม่อยากให้เรียกนะครับผมไม่ต้องมาเรียกเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่แก่ให้เรียกอ้ายนี่แหละดีแล้ว อาแพ้วไอบิ๊กนะครับผมก็ เขาเรียกตามอายุแล้วก็ตามหน้าตาพี่น้องกับบ้านเถ่าเนาะ เป็นบอตุ้ย
บ่ทันเขา
ลุง อะไรนะ
หนูเคยเอิ้นจั่งซั้นได้แบบ
แม่นบอ ตอนนี้เรียกน้องเคียนฮูบว่าพี่เป็นแฟนกับพี่แพ้วฮูอยากบอ
พูดตอนอาจารย์มีลูก
โอ้เพิ่งดูเตะ เอาตอนเปิดตัวฮูไป ใน YouTube เนี่ยเบิ่งบ่ ตกใจบ่ ฮะ ตกใจ <laughs> ก็น้องเคเพิ่งรู้ว่าพี่บ้านฟินแลนด์มีเป็นแฟนกับเป็นแฟนกับแพรวพราวตอนที่ว่ามีท้อง ก็ตอนนี้คิดว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์เป็นกระเทยบ่เรื่องใด ฮะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ย หน้าตาออกจะรอขนาดนี้ มีคนคิดว่าเป็นกระเทยพี่น้องตุ้ยหน่อยกับคิดว่าพี่บ้างใดตุ้ยหน่อยอะ
อ๋อผมบ่ได้คิดผมแบบเรา ก็คิดว่าเออเราเป็นคนสไตล์นั้นเนาะก็คิดส่ำนั้นบ่ได้คิดว่าเราเป็นกะเทยครับพี่น้อง
เต
คิดว่าเราเป็นคนแบบว่าสไตล์อิหยังของเราประมาณนั้นนะ
สไตล์ยัง
สไตล์นั่นแหละ
สไตล์นั่นคือสไตล์ยัง
เออสไตล์ของเจ้าอะ
เตโอ้สไตล์แบบซีมหาโพธิ์นะครับผมไม่ต้องห่วง โอเคพี่น้องเดินทางแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็รอน้องเคสนะครับผมอยู่ที่ หน้าคลินิก นะครับ รออยู่หน้าคลินิกเพราะว่าตอนนี้น้องเขาไปหาหมออยู่ข้างในนะครับ กำลังตรวจหมอกำลังตรวจอยู่ นะจ๊ะ น่าจะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพราะว่า น้องไม่ได้สุ่มเสี่ยงไปไหนน้องอยู่แต่บ้านกับค่อยนี่แหละอยู่แต่กับยายทวดมันไม่ใช่โควิดนะ
บ่แม่นโควิดเด้อ
เอารถ คุณพ่อมา รถคู่ใจคุณพ่อ เชื่อไหมทุกคนพอลงคลิปไอ้ขาย Fortuner ไปคนโทรมาเยอะมากนะครับผมคนโทรมาหลายแห้งนะครับผมรถ Fortuner ที่พยาบาลฟินแลนด์ มีอยู่นะครับผมที่ว่าบอกว่าสิขายหานะเพราะว่ามันขี่หลายขั้นบ่อยนะพี่น้องนะมันขี่บ่ไหวเนาะ เพราะจะขายไอ้ สิขายอันประมาณ 350,000นะครับผมซื้อเงิน สดจากพยาบาลฟินแลนด์ 350,000แล้วก็ไปผ่อนต่อประมาณ500,000กว่าๆนะครับผม
คนเห็นคลิปนี้คนหนึ่งสิทักเข้ามาถามอื่นเด้อ
รถ Fortuner ซื้อได้ประมาณ2 ปีนะครับผมซื้อได้ประมาณ2 ปี ซื้อ2 ปีนะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยได้ขี่ประมาณ50,000 60,000 กิโลนี่แหละเข็มไหมพี่น้อง นะครับพอได้ซื้อคันนี้มาแล้ว พอซื้อคันนี้มาแล้วมันตอบโจทย์มันไปแบบครอบครัวได้แล้วก็ทุกอย่างก็โอเคก็เลยว่าจะขาย Fortuner นะครับผมซื้อมากับไม่รถคันใหม่ใหม่มากข้างในยิ่งใหม่เอี่ยมหมดเลย นะครับผมไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรเลยพี่น้องนะครับผม สามารถมาเบิ่งได้ได้พี่น้องเด้อพายอยากได้พี่น้องนะครับผม350,000แล้วก็ไปผ่อนมันมีงวดเหลือประมาณ500,000กว่าบาท นะครับผม นะจ๊ะ <laughs> คลิปนี้คนคือจะโทรมาหลายเนาะ
คนสิทักมาบักหลายแล้ว คนสิได้ยินเรา
ขาย350,000ดาวเอาไปดาวต่อเด้อเหลือ500,000กว่าบาทพี่น้อง มันหลายๆก็ได้สิขี่คันใดก็ได้สิขาย ไม่ได้ขายย้อนนั่นเป็นหนี้เป็นสินเด้อ ใครว่ามีหนี้เด้อพี่น้องเด้อ นอกจากงวดรถ ชีวิตไม่มีหนี้ค่ะ น้องตุ้ยมีหนี้ไหม
ฮะ
น้องตุ้ยมีหนี้ไหม
บ่ครับบ่มีบ่มีหนี้ครับดีแล้ว
เหรอ ดีแล้วเนาะ คุณพ่อซื้อคันนี้มากก็เลยแบบว่า นั่นแหละ ก็เลยขี่แต่คันนี้เพราะจนหนึ่งบอกขี่เทือก็เลยอีโตนซารถมันใหม่อยู่ นะครับผมใครสนใจก็ทักได้เลย ใครเอาน้องไปดูแลต่อก็ได้นะครับผมรถไม่เคยมีปัญหาเรื่อง อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับผม นะจ๊ะ เดี๋ยวรอน้องเคสออกมาจากห้องก่อน ไปหามาแล้วพี่น้อง โอ้ย น้องเคสบอกว่าไงบ้าง บอกว่าไหนเนี่ย ฮะ
หมอไม่ได้ว่าหยังหมอให้ใส่ยามากินก่อน
หายาอย่างแน่นั่น
ยาแก้ไอ
ยาแก้ไอ
ยาขับเสมหะ
ขับเสมหะ ยัง
ลายมือหมองามเลย
เยอะมากไม่รู้ยาอะไรบ้างพี่น้อง ก็มียานี่แหละพวกเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับนี่แหละพี่น้อง
เบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นก่อนตอนแรกก็ได้ถอยพอดี
เตือน
แล้วมันมาจอดใกล้ครับแล้วว่าเคียกูจอดได้ยังไงโอ๊ย ขับบนจะเป็นโอ๊ย จอด่าเข้าปวดเว้ยคันข้างหน้าจอนี่แห้งสิออกไปเลย
ค้างถือค้างไม่ดิ
เดี๋ยวพี่น้องก็สิไปแวะ ซื้อแนวกินแนวอยากอยู่ตลาดตะลี่ กับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง นี่ล่ะ ใส่เสื้อลายดอกผ้าน้องมาหาหมอ โควิดไม่ได้ไปใส่แต่พี่น้องเอ้ยขายของอยู่บ้านจ้า กาแฟเด้อกาแฟรสหิวกล่องละ290 บาท สั่งซื้อได้
ฝ่าวสร้างเด้อรอที่30เบิดก่อนเด้อ
สิเบิร์ดแล้วรอสามสิเบิร์ดแล้วพี่น้องรอสามสิเบิร์ดแล้วเด้อจ้าบัดดีจ้า